ไปรำมาค่ะพิธีออกพรรษาค่ะ
อืม
บั้งไฟพญานาคก็ดีใจจังเลยอ่ะหน้าฝรั่งอย่างนี้ได้รับงานรำตลอดเลยอ่ะเออ
เออเอาเว้นนี่ใครติดต่อมาทาง
ทางที่นู่นเลยค่ะใช่
โน้น ฮะ
ช่วงเรามีความรู้สึกยังไงบ้างขนลุกหรืออะไรไหม
แน่นอนอยู่แล้วค่ะทุกครั้งทุกครั้งที่ได้รับงานรำเราจะรู้สึกว่าอันดับแรกเป็นกังวลก่อนว่าถ้าจะยากไหม
เออไทย
อ่าพอพอเราเริ่มซ้อมเริ่มคุ้นคุ้นชินแล้วพอเอาจริงนะพอใส่ชุดไทยแล้วอยู่บนเวทีอ่ะมันรู้สึกมัน
เหมือนองค์ลงเนี่ย
มันมีความขลังมันใช่มันแบบมันมีความองค์ลงเบาๆแล้วแบบ
เออ
เออ
อุ้ยรำได้โฟลว์เลยค่ะ
เออ
เอาแสดงว่าเหมือนเหมือนไม่ใช่ตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมีอะไรมาอย่างนี้ไหม
อ่ะหรือเปล่า
มีไหมมีความ
ออแมนด้านี่แหละ
มีความรู้สึกแบบนั้นไหมคือไม่มี
ไม่ไม่ถือกับว่าไม่ได้เป็นอแมนด้าแต่แค่มันจะมีความรู้สึกขลังมันจะมีความแบบขนลุกเบาๆอะค่ะมันแบบเออแบบดีใจที่ได้มาลำตรงนี้มันจะแบบวู้
อืม อ่า
มันจะรู้สึกดี
เราใช้เวลาซ้อมนานไหมไม่ได้ในการเตรียมตัวสำหรับท่ารำนั่นโน่นนี่
ถ้ารำใช่ไหมคะก็ หนึ่งวันก่อนบิน ซ้อมแบบซ้อมแบบคร่าวๆแล้วก็พอพอ land ก็ซ้อมอีกครั้งหนึ่ง
อ่าแค่นั้นเลย
แล้วก็แค่นั้นค่ะ
คือมีครูมาสอนหรือว่าเราแบบว่าดูจาก YouTube หรือว่าคลิปเอาหรือว่าอะไรเงี้ย
คือปกติทางงานเขาจะส่งเป็นแบบคลิป YouTube มาว่าโอเคเราจะรำแบบนี้นะเราก็ดูคร่าวๆก่อนแล้วก็จะมีคุณครูค่ะคุณครูมาสอนคุณชื่อคุณหนิงค่ะขอบคุณนะคะคุณหนิง
อ่า
<laughs> ใช่
ตอนที่เรารำแบบที่ทำให้เรารู้สึกว่าท่านรับรู้ว่าเราตั้งใจมารำถวายนี่คือยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
สิ่งที่เรารับรู้เลยว่าท่านแบบรับรู้ว่าเราตั้งใจ
สัมผัสได้สัมผัสได้
สัมผัสได้ใช่ไหมคะ คือต้องบอกก่อนว่าสำหรับด้าเองเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้เราไม่ได้เป็นเด็กนาฏศิลป์เนาะเราไม่ได้แบบโตมาแล้วแบบรำเป็นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ไปทุกงานเนี่ยจะใช้ความตั้งใจเข้าสู้
อืม อ่า อืม
แล้วทุกครั้งก่อนจะรำจะแบบไหว้บอกก่อนเสมอว่าอาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าลูกตั้งใจมาจริงๆแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็น่าสัมผัสได้ว่าคือมันอย่างที่บอกไปอะค่ะมันมีความขลังมันมีความขนลุก
อืมเรามีความเชื่อนี้เป็นพื้นฐาน basic อยู่แล้วหรือเปล่าวะ
เอาอยู่แล้วเราก็เนาะคนเออ
มูตัวแม่เหมือนกัน
เออมูตัวแม่
เราเป็นมูตัวแม่เราก็มา
มูตัวลูกมูตัวลูก
ตัวลูกตัวลูก
ตัวลูก
<laughs> ตัวลูกตัวลูกค่ะ
ก่อนจะไปนู่นก็ไปงานนวราตรีมาก่อนสาวตรง่
ใช
เราก็เก็บเก็บ
สายมูมาก
เออ
เก็บทุก
เก็บหม
เก็บทุกโมเมนต์
เส้นทุกสาย
ด
เลยนะ
เลยเออ
เขาว่าอะไรดีเราก็ ก็ไปหมดค่ะมีที่ไหนแนะนำอีกไหมคะ
ฮะ
ใช่ใช่
แต่ทำแล้วมันรู้สึกสบายใจมันแบบมีพลัง
ใช่ทำแล้วรู้สึกสบายใจค่ะทำ คือในในชีวิตเราถ้าเรารู้สึกว่าเราทำอะไรสบายใจได้ว่ามันไม่ผิดหรอกที่เราจะทำอ่ะอืม
อืม
อันนี้เรายอมรับเลยว่าเป็นฝรั่งแบบสายมู
เออบางคนแบบเอ้ยเราน่าจะแบบบางคนจะไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยมาทางนี้เท่าไหร่ถ้าแบบ
เออ
อ่าเราเราไปทุกทางค่ะเออเรา
เป็นลูกครึ่งหรือเป็นอะไรเงี้ย
ฮะ
ไปทุกทาง เราไปได้หมด
อ่า
แต่ว่าไม่ถึงขั้นเอางมงายหรือว่าอะไรแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องแบบเออ
อ๋อ no ค่ะคือมัน ทุกอย่างมันต้องอยู่ในในพื้นฐานของความเป็นจริงอะไม่รู้อธิบายไม่ถูกก็คือแบบมันมันมีใช่มันมีเส้นตรงกลางค่ะ
อ่า ก็มีเหตุมีผล อ่าฮะ
อ่า
เออเราก็แบบอยู่ตรงเส้นตรงกลางเขาว่าอะไรดีเราก็โอเคได้หมดแต่ว่าก็แค่แบบรับรู้ไว้ว่าเราอยู่แบบเออใช่เพื่อความสบายใจของตัวเองค่ะ
อ่า ทำเพื่อความสบายใจเป็นหลัก
อย่างนี้เวลามูเรามูของงานหรือมูขอเลข
ดี
ขออะไรดีอะตอนแรกตอนแรกก็ของาน
เวลาสวดเนี่ย
อ่า
หลังๆเริ่ม
ขอเงิน
นี่นะหลัง
เลขดีกว่าเร็วกว่า
เมื่อคืนได้ไหว้ขอ
เร็วกว่า
ขออะไรนะ
เมื่อวานเมื่อวานขอเลขหรือเปล่า
เลข
ๆเออ
ตอนรำอ่ะ
อุ้ยไม่ได้ ไม่เล่นเล่นไม่เป็นอ่ะ
อ่าจริงเหรอ
แล้วไม่ได้มีขอเลขท่านบ้างเลยเหรอ
ไม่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 
เธอ
ไม่เคย
ไม่ค่อย
ขอความ
ได้ไม่เคยซื้อหวยไหม
ซื้อไม่ไม่ค่อยค่ะไม่เลยค่ะใช่
ไม่ค่อยเลย
อ่ะแล้วเธอขออะไรต่างๆขอขอ
ซื้อ
แต่
ความรัก
ของงาน
ขอผู้ชายเนี่ยเหรอ
ของผู้ชายเลยเหรอ
ขอความรักเคยไหมขอความรักเคยไหม
โอ้โห
ขอความรัก
หรือว่า
หลังๆหลังๆก็มีบ้างเอออะไร
อื้อหือสวยขนาดนี้ยังต้องขอนะ
ก็คือก็
อ่
ยังต้องขออีกเหรอ
ฉันงงมากนะ
า
ขอขอทุกอย่างค่ะขอรวมๆ
อ่
อ่า
เออขอให้แบบประสบความสำเร็จในทุกๆด้านในชีวิต
า
อืมแล้วมันได้ผลนะ
คิดว่า
ก็ก็ประสบความสำเร็จในทุกก็
ไม่แต่ถ้าแมนด้าเลิกรักอย่างเงี้ยมันน่าจะได้ผลไปแล้วล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เยอะ อย่าคิดเองเออเอง คือเรา เราก็ happy เราก็มีความสุขไง
อ่
อืม
เออมันต้องมีผู้ชายแล้วก็มีความสุขได้แม่
า
อ่า
ให้เรามีเงิน
สายตาเราดูเปลี่ยนไปเลยนะ
เออเออ
สายตาเราดูเป็นนักแสดงขึ้นมาทันทีแล้ว
ถ้าเรามีเงินเราก็มีความสุขได้โดยที่ไม่
อ่าสึกอ่า
เออแต่ถ้าเรามีความรักมี
เออ
รัก
ผู้ชายเรามีความสุขเพิ่มขึ้นไหม
มากขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อืมแล้วตอนนี้มันมีความสุขไหม
ตอนนี้มียัง
อ่าตอนนี้มีไหมมีไหม
องค์รวมมีค่ะโดยรวม
เรื่องความรักนี่แหละ
เออ
เรื่องความรักเหรอคะยังก็ยังยังโสดค่ะ
เออ
หลังจากที่อแมนด้าประกาศว่าโสดคราวที่แล้วยังมีมีใครเข้ามาบ้างไหม
มันก็มันก็มีบ้างนะคะจะบอกไม่มีเลยมันก็ดูแบบ
เออ
มันดูแบบอืมอืมมันก็มีบ้างแต่ก็แค่
เออ อ่ะ ให้อวดว่ามีบ้างประมาณไหนอยากรู้ถ้าถูกไม่ถูก
น้อยน้อยมากๆค่ะน้อยกว่าที่ทุกคน
เออ
ห้านี่คือห้าแล้วนะน้อยมากๆนี่
คิด
นี่
ไม่ใช่
คือมากๆอ๋อ
คือนี่คือห้าคืออ่ะคือห้า
ไม่ใช่ บอกว่าไม่บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่มีบ้างมีบ้างแต่ก็
อ๋อไม่
เออเออ
ยังยังโสดค่ะยัง
ไม่งั้นพี่ขอย้อนกลับไปเขามา ทำความรู้จักเราทางไหนหมายถึงอะ
เขาคือใครมัน
อ่ะคนที่เข้ามาบ้าง
ไม่ก็ก็เธอ
ผู้ชาย
เนี่ยที่มาบ้างเนี่ย
บอกว่ามีบ้างอะมีบ้างของเธอเนี่ยเข้ามาทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เข้ามาทุกทาง
ดีองดีเอ็มมาเจอตัวจริง
มีมีบ้างค่ะแต่ว่าไม่ไม่ได้แบบคุยกับใครจริงจังยังยังโสดอยู่
ไม่ปกติเราไม่ตายไม่นะ
อืม
แต่
อันนี้เราจะ
เฮ้ย
เออ
เอาไม่แล้วเนี่ย
ๆอันนี้เราเลิกลาก
ไม่เลิกลาไม่เลิกลาเนี่ยพูดจริงๆก็มีคนแนะนำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออ
เออ เออเออ จริงๆเกณฑ์ในการตัดสินที่จะคุยมันมันสูงมาสำหรับเราณวันเนี้ย
อืม
ไม่สูงนะคะก็ ก็ใครก็ได้ที่เราคุยแล้วเรารู้สึกว่าคุยแล้วถูกคอค่ะเหมือนเราหาเพื่อนคู่ชีวิตอ่ะมันต้องสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องคุยแล้วสบายใจ
อืม
อืม
สามารถหัวเราะด้วยกันได้อยู่ด้วยกันแบบเป็นเพื่อนกันไปได้
อืม
ขนาดไม่สูงแต่ไม่มีใครผ่านเลยเนอะ
อืมไม่ใช่ขนาดนั้นมันเราเราก็เพิ่งถ่ายละครจบโหเราจะเอาเวลาที่ไหนไปหาแล้ว
เอ้
ไม่แต่เธอแต่เธอถ้าเราเอามีคนมาจีบจริงๆอะไรเงี้ยเอาจริงๆจริงๆจังๆเลยแล้วอ่ะเธอพร้อมที่จะมีความรักเลยจริงๆจังๆไหม
ย
พร้อมเขาไม่ได้ปิดแต่เออแต่แค่ยังไม่ได้แบบเจอใครไง
อ่า เหมือนกับว่าเหมือนว่าพี่พี่มีความรู้สึกเหมือนเธอยังปล่อยฟรีกับชีวิตอยู่เลยยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเลยอะไรเงี้ย
จอยๆเข้ามาก็ดีแต่ถ้าไม่เข้ามาเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีส่วนไหนที่หายไปที่ต้องเติมเต็ม
อ่า
เยงานนวราตรีเอาเล็บให้พระแม่ดูยังว่าอยากได้แบบไหน
อุ๊ยปกติเขาให้ดูเหรอ
ใช่เขาไปต้องเป็นมีเป็นเล็บด้วยจะได้เร็วขึ้น
เออ เราลืมหรือเปล่า
จะได้มีทางลัดที่เร็วขึ้น
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าลืมไม่รู้
เอา
เอา
ถ้ารู้ก็คงเอาไป
เอา
เตรียมกลับหาพระแม่ใหม่ไหม
เอา reference ให้ดู
แล้วค่อยกลับไปอีกสักรอบนะคะ
เออ โอเค
อ่ะโอเคนะแค่นี้
อ่ะ
โอเคขอบคุณครับ
แสดงว่า
ครับ
แม่นาอ่ะ
ก็แสดงว่าคือเขายังเข้ามาจีบได้ใช่ไหม
อ่ะ <laughs> ยังไม่จบ
เขามาจีบได้ค่ะแม่
หยิบได้เออ
อ่ะ
แต่เธอก็ลดเกณฑ์ลงมาหน่อยสิ
อะไรนะคะ
ลูกมาตรฐานลงมาหน่อย
ไม่ไม่ได้มีมาตรฐาน
เออ
อื
อืม
ม
แหมมันด้า
ถ้าไม่มีมาตรฐานคงมีคนเข้ามาแล้วแหละ
ไม่หลายคนสงสัยว่า
แม่แรงนะ
อ่า
เออหลายคนสงสัยว่าทำไมเราปล่อยฟรีเป็นโสดนานขนาดนี้
อ่า
เพราะว่าถ้าไม่มีคนไม่ไม่มีคนเข้ามาหมายถึงว่าเข้ามาจีบแต่ทำไมเราไม่เลือกไงหลายคนเลยงง
เออใช่
หรือว่ามันยังไม่แบบ
ไม่ก็คือก็คือตอนที่เลิกอะค่ะเรายังถ่ายละครอยู่ใช่ไหมคะแล้วเราก็เหมือนแบบช่วงนั้นก็ มันก็ใหม่อะเราก็ไม่ได้อยากหาพอไม่ได้อยากหามันก็ปล่อยเลยไป
อื
อ่า
ม
ละเลยไปอะไรประมาณนี้แล้วเราก็
อืม
อืม
รู้สึกว่าแม่แม่รอบตัวเราเยอะเราไม่ได้เราไม่ได้เหงา
หรือเป็นพ่อแม่แม่เลยไม่มีใครเข้าถึงเธอสักที
แม่แม่สแกนให้ไหม
ก็มีช่วยบ้างเออ
หรือว่าแม่แม่เอาไปหรือแม่แม่
แม่แม่ไปหมด
เอาไปเอง
เอาไปหมดแล้วใช่ไหม
หรือว่าแม่แม่เอาไปเอง
แป๊บนึงตอนนี้จากนางงามเป็นนักแสดงแล้วเนี่ย
อ่ะหรือว่า
โอเคโอเค
โอเคโอเคขอบคุณค่
โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
อยู่ดีก็เป็นนักแสดงงงมาก
แม่แม่นี่แหละระวังให้ดี
แล้วแล้วเมื่อกี้บอกละครถ่ายจบแล้ว
เออ
ยังถ่ายอยู่อีกเหรอ
อ่ะ มานั่งมองตรงก่อนมองตรงก่อน
ค่ะ
อาจจะไม่เสร็จก่อน
แม่แม่ทำเป็นสกัดไอ้ทำเป็นสกรีน